Run.
สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับ ผมเท็ดดี้จากเต็นท์รถคุณแอนนารถบ้านนะครับ วันนี้มีรถสีแดงเพลิงนะครับคันสีแดงข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับ มาทำคลิปให้ชมกันพอดีรถเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ กับ Nissan Sylphy นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะครับ 1.6S ปี 2012 นะครับ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 279,000 บาทครับ กับแคมเปญดีๆ เหมือนเดิมครับ ฟรีดาวน์ด้วยค่างวดประมาณ 5,800 กว่าบาทครับ 6 ปีนะฮะ 6 ปีหรือ 72 งวด คันนี้เลยครับ คันข้างหน้านี้เลยนะครับ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวนะครับ ที่แรกตั้งใจว่าจะมาทำคลิปให้ชมกันพรุ่งนี้ แต่โอ้ยอดใจไม่ไหวทำเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาชมรถกันใกล้ ๆ กันก่อนนะครับ เหมือนเดิม ข้างนอกนะครับเป็นสีแดงอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างนอกก่อนเนาะ สีแดงนะครับ เป็นสีแดงอันนี้คือสีแดงจากโรงงานเลยนะครับ เดิมๆนะครับแม็กเดิมๆโห นะครับ สีข้างนอกเข้มขนาดนี้ข้างในนะครับ เป็นเบาะผ้าครับเบาะผ้ากำมะหยี่สีเบจหรือสีครีม เปิดมาแล้วดูสว่างมากนะครับ เมื่อกี้ผมได้ทำการทดลองขับดีมากๆเลยครับผม แต่ทีนี้ตรงหัวเกียร์เนี่ยอาจจะเหลืองนิดนึงนะครับ นะเจ้าของเดิมน่าจะแบบใช้โลชั่นทาครีมทามือเยอะครับ ก็เลย อาจจะมีผลตรงนี้นะครับ เห็นเป็นอยู่นะครับ ในหลาย ๆ คัน นะฮะ นี่เลยครับ ข้างในสะอาดมากเลยครับ ช่วงล่างเมื่อสักครู่นี้ที่ขับมา นิ่งมากนะครับ นี่เลยนะครับ เสริมความปลอดภัยครับด้วย back sensor นะครับ หรือเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุด 1 2 3 และ 4 นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะครับ กว้างขวางนะครับ สามารถเก็บสัมภาระนะครับ หรือเก็บข้าวของได้เยอะประมาณนึงเลยทีเดียว นะครับ ตัวนี้ เมื่อกี้ที่ทดลองขับสิ่งที่ประทับใจมากเลยคือช่วงล่าง ช่วงล่างแน่นมากนะครับ แน่นมากๆเลย ผมขับวนมาอยู่ประมาณ 3 รอบได้ ชอบเลยนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งเล่นกันข้างในดีกว่านะครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมได้เข้ามานั่งอยู่ภายในรถของ Nissan Sylphy คันที่เราทำคลิปกันมาเมื่อสักครู่นี้ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับ เราจะได้มีโอกาสอากาศหายใจกัน เนี่ยครับ เสียงเงียบมากนะครับ บอกได้เลยว่าเสียงเงียบมาก เปิดแอร์ เข้ามานั่งภายในรถแล้วนะครับ ยิ่งได้รับความรู้สึกของความสบายตา ความกว้างนะครับ ด้วยภายในที่มันเป็นสีอ่อนนะครับ หรือสีเบจทำให้ห้องโดยสารเนี่ยผมว่ามันดูกว้างขึ้นกว่าเดิม นะครับ ปุ่มการทำงานทุกๆปุ่มในรถนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ ใช้งานได้ 100% เต็ม นะครับ ไม่มีตรงไหนที่ชำรุดหรือสูญหายเลยนะครับ เครื่องเสียงเดิมๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะ กระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ พับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าได้นี่ครับ ลงสุดขึ้นสุด โหแบบ คือน่าใช้อ่ะ <laughs> คือน่าใช้จริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะ โอเค ตามมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้องเครื่องนะครับของNissan Sylphy คันที่เราทำคลิปกันมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เหมือนเดิมครับ คอนเซปต์เดิมของผมเลยนะครับ ก็คือผมจะ pan กล้องเข้าไปใกล้ๆนะฮะ เข้าไปใกล้ๆให้ชัดให้ลึกมากที่สุดนะครับ เพื่อเห็น ทุกซอกทุกมุมนะครับ หรือเห็นทุกตะเข็บ จะได้เห็นอย่างชัดๆเลยว่ารถคันนี้มี ร่องรอยผิดปกติยังไงบ้างนะครับ นี่เลย นะฮะ ประมาณนี้ และโดยจากสายตาของผมนะครับที่เห็นด้วยตาของตัวเองแล้วนะครับ บวกกับได้ที่ทำการทดลองขับไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทำให้ผม รีบที่จะมาทำคลิปรถคันนี้เลย นะครับ แต่ว่าคนที่ชมคลิปนี้แล้วอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับ ไม่แนะนำให้ด่วนตัดสินใจ แต่อยากจะให้เข้ามาชมรถด้วยตาของตนเองก่อนนะครับ มาทดลองขับมาสัมผัสมาจับก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ นะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ผมมั่นใจว่ารถ Nissan Sylphy คันนี้เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันเลยทีเดียวของทางเต็นท์นะครับโอเคครับ แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายนะครับของคลิปรถคันนี้แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับผมกระชับเลยนะครับกับคำถามนะครับที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยว่าเอ๊ะติดแบ็คลิสต์ติดบูโรเนี่ยสามารถซื้อรถได้ไหมนะฮะตรงนี้ตอบเลยครับว่าสามารถนะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นการซื้อแบบมีเงื่อนไขแหละนะฮะแต่ว่าจะเงื่อนไขอะไรบ้างก็เหมือนกับ เงินดาวนะครับฟรีดาวไม่ได้ต้องใช้เงินดาวบางส่วน หรือในบางเคสต้องใช้เงินดาวด้วยแล้วก็คนค้ำด้วย แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยผมมองว่าเราโทรคุยกันดีกว่านะครับ 0943952453 ผมเท็ดดี้ยินดีให้คำแนะนำย้ำอีกครั้งนะครับ 5 2 4 5 3 ฟังไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เบอร์ของผมอยู่ใต้นะครับ อยู่ใต้โพสต์คันนี้นะครับ สามารถเข้าไปจดได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดต้องการ add ไลน์นะครับ ไว้ฝากข้อความฝากคำถามหรือว่าพูดคุยกันผ่านทางช่องทางไลน์นะครับ ก็เมมเบอร์ผมได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวไลน์มันจะขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็คุยกันได้ตรงนั้น อีกหนึ่งช่องทางครับ ลูกค้าสามารถชมรถรุ่นต่างๆ ของทางเต็นท์ได้นะครับ ที่เพจนะครับ ชื่อเพจคุณแอนนารถบ้านนะครับ หรือจะเข้าไปชมคลิปรถต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่ YouTube ครับ search คำว่าคุณแอนนารถบ้านก็ได้นะครับและเจอกับคลิปรถที่ผมทำไว้หลาย ๆ คลิป หรือต้องการทดลองขับนะครับ ทดลองขับสัมผัสนะครับ ผมอยู่ที่นี่คุณแอนนารถบ้านนะครับ คุณแอนนารถบ้านอยู่ตรงรังสิตปทุมธานีครับ เลยจากฟิวเจอร์พาร์คมาไม่ไกล อีกหนึ่งบริการครับ ที่เต็นท์เรานอกจากจะมีบริการรับซื้อรถยนต์และรับขายรถยนต์มือ 2 คุณภาพดีแล้ว เรายังมีบริการรับรีไฟแนนซ์และรับจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับ สนอกสนใจให้เราดูแลทางด้านไหน ยินดีครับ เรียนเชิญเลยนะครับ โทรมาพูดคุยปรึกษาหารือกันก่อนก็ได้ ไม่ใช่เรื่องเสียหายและไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ โอเค โอเคอีกครั้งนะครับ ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปจริง ๆ แล้วนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ชมคลิปนี้เสร็จแล้ว ถ้าชอบอกชอบใจยังไง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ